สวัสดีครับ ช่วงนี้ก๊อกก๊อกนิวก็ไม่ได้ไปทำคลิปที่บ้านกกอกนะครับ ก็มีภารกิจทางบ้านอยู่นะครับ ก็เลยไม่มีคลิปที่จะลงครับในช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้เช้ามาก็นี่แหละครับ ว่าจะแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะครับ ให้ติดผลนะครับ ก็จะทำผลมัลเบอรี่นะครับ ถ้าเราปล่อยต้นมัลเบอรี่ไว้ให้สูงโดอยู่แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ติดผลให้เรานะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำการริดใบแล้วก็แต่งกิ่งมัลเบอรี่นะครับ อันนี้จะอยู่ริมรั้ว ข้างบ้านของก๊อกก๊อกนิวนะครับ นี่ อันนี้ตอนเย็นเมื่อวานนะครับ ก็ทำมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ทำเฉพาะตอนเย็นนะครับ นี่ ได้มาสองช่องนะครับ นี่ก็แต่งทำการแต่งกิ่งแล้วนะครับ ก็รอให้ติดผลนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะทำเช้านี้แหละครับ เนี่ยตื่นมาก็ จะทำนะครับ ถ้าไม่เสร็จก็ตอนเย็นก็จะมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ เช้านี้คงไม่เสร็จนะครับ ก็คงจะทำช่วงเย็นต่อนะครับ ก็หาเวลาทำเอานะครับ เราถ้าเราทำแล้วนะครับ นี่ถ้าเราแต่งกิ่งแล้ววันนี้นะครับ ก็เป็นกลางเดือนนะครับ ก็ จะสุกให้เราได้ทานผลนะครับ ก็ประมาณปีใหม่พอดีครับ อันนี้ก็กะว่าจะทำไว้ให้มันสุกช่วงปีใหม่พอดีนะครับ เผื่อมีญาติญาติหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าใครๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามก็จะได้มีลูกมัลเบอรี่กินนะครับ แล้วก็จะได้เก็บลูกมัลเบอรี่ ไปฝากมาฝากนะครับ มาถึงก็จะได้มีที่ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับ อันนี้อยู่ริมรั้วข้างบ้านของก๊อกก๊อกนิวเองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแต่งกิ่งมัลเบอรี่ หรือว่ากิ่งต้นหม่อนนะครับ เพื่อทำผลนะครับ รั้วมัลเบอรี่ของก๊อกก๊อกนิวนะครับ นี่ ช่วงนี้ก๊อกก๊อกนิวไม่ได้ไปบ้านกกอกนะครับ ก็เลยมีเวลา มาแต่งกิ่งทำผลลูกหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่นะครับ ลูกหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่ตรงนี้นี่ก็จะใช้เวลาหลังจากนี้ไปนะครับ คือแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมดก็ ถึงปีใหม่พอดีครับ จะเริ่มสุกก็คือเดือนครึ่งนะครับ ผลที่มันติดทั้งหมดนี้ก็จะกินหมดภายในสองเดือนครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปนะครับ นับไปอีกสองเดือนก็ ผลก็จะสุกหมดพอดีครับ นี่ครับก็คือรั้วมัลเบอรี่ของก๊อกก๊อกนิวนะครับ ริมรั้ว ข้างบ้านเนี่ยนะครับ รอติดตาม ผลอีกทีหนึ่งช่วงมันสุกนะครับ ก็คงประมาณ ปีใหม่พอดีครับ ลูกมัลเบอรี่ก็จะเริ่มสุกให้เราได้รับประทานกันแล้วนะครับ รั้วมัลเบอรี่ หรือว่ารั้วหม่อนนะครับ ริมรั้ว ข้างบ้านของก๊อกก๊อกนิวเองครับ